ละครชีวิตรักย้อนเวลาหาไฝดำตอนที่10ตอนอวสาน จากความเดิมตอนที่แล้วบัวสวรรค์จำเป็นต้องเลือกระหว่างพฤกษ์คนในอดีตกับปกรณ์คนในปัจจุบัน หญิงสาวตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะเลือกใครดีทำไมเธอถึงได้กลายเป็นผู้หญิงหลายใจรักผู้ชายพร้อมกันก็ไม่รู้ ว่าไงล่ะบัวตกลงคุณจะเลือกใคร ฉัน ถึงเวลาที่คุณต้องเลือกแล้วล่ะบัว พฤกษ์มองหน้าบัวสวรรค์เพื่อจะเอาคำตอบเช่นกัน คุณพฤกษ์คะ ฉันเกลียดตัวเองเวลานี้เวลาที่ฉันรักผู้ชายสองคนพร้อมกัน ฉันไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฉันรู้สึกทุกอย่างกับคุณเหมือนกับที่รู้สึกกับปกรณ์ เหมือนกับว่าพวกคุณสองคนเป็นคนเดียวกันอย่างนั้นแหละ หญิงสาวเงียบไปอึดใจแล้วบอกต่อ ฉันเลือกคุณไม่ได้ เพราะคุณคือคนในอดีตฉันไม่สามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้ แม่ฉันจะอยู่ยังไง ฉันขอโทษนะคะ ผมเข้าใจ ผมขอให้คุณกับเขาโชคดี ผมฝากเธอด้วยนะปกรณ์ ไม่ต้องห่วง ผมจะดูแลบัวสวรรค์ให้ดีที่สุด ลาก่อนค่ะคุณพฤกษ์ ลาก่อนบัวสวรรค์ พฤกษ์หันหลังให้กับบัวสวรรค์ไม่อยากเห็นหญิงสาวที่เป็นที่รักต้องจากไปต่อหน้าต่อตา บัวสวรรค์กับปกรณ์กลับไปแล้วพร้อมๆกับที่กระจกใบนั้นแตกลง เธอไม่สามารถกลับไปกลับมาระหว่างอดีตกับปัจจุบันได้อีก หวายตายแล้วฉันกลับไม่ได้นี่แล้วฉันจะอยู่ยังไงที่นี่รอด้วยรอด้วยปกรณ์รอฉันด้วยสิ สีวันตะโกนลั่นเพราะเธอไม่สามารถกลับออกไปยังโลกปัจจุบันได้อีก อะไรกันคุณนี่คุณตามพวกเขามาด้วยเหรอเนี่ย ก็ใช่นะสิแล้วฉันจะกลับยังไง ฉันจะอยู่ยังไงในโลกเมื่อ100 ปีเนี่ยฮะ จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย นี่มันเรื่องตลกอะไรกันเนี่ยเอาล่ะ ถ้าคุณไม่มีที่ไปก็ไปพักอยู่กับผมก่อนก็แล้วกัน ถือว่าสงสาร พฤกษ์ส่ายหน้าอย่างละอาใจ สีวันรีบตอบรับทันทีเพราะเธอ ก็ไม่มีที่พึ่งที่ไหนอีกแล้ว ปกรณ์กลับมาอยู่ในโลกปัจจุบันกับบัวสวรรค์ หญิงสาวยังอยู่ในอาการเศร้าเสียใจ เขาเองก็เห็นใจเธอจึงไม่ได้เร่งรัดเรื่องการแต่งงานหญิงสาวมาหาเขาที่บ้านเดินผ่านรูปชายแก่คนหนึ่งดูคุ้นตามากและผู้หญิงอีกคนที่อยู่รูปข้างกันก็คุ้นตามากเช่นกัน ปกรณ์คะ นี่รูปใคร ทวดผมเองแหละทวดหญิงกับทวดชายทำไมเหรอ ทำไมฉันรู้สึกคุ้นหน้าจังเหมือนเคยเห็นที่ไหน เหรอ ผมก็ไม่ทันสังเกตด้วยสิ ผมอ่ะเกิดไม่ทันท่านหรอก พอผมเกิดท่านก็ตายไปสักประมาณ3 ปีแล้วล่ะ ผมเจอรูปเก่าๆพวกนี้ตอนย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่แหละก็เลยขนๆมาเก็บแขวนไว้ เดี๋ยวนะคะ ทวดของคุณชื่ออะไรนะ พฤกษ์ ย่าทวดชื่อศรีวันทำไมเหรอ คุณประกรณ์คุณดูดีๆสิ นั่นมันคุณพฤกษ์นี่คะคุณพฤกษ์ ที่เราเจอน่ะแล้วนี่ก็คือคุณศรีวันเพื่อนของคุณ ฮะ จริงๆด้วย ผมไม่ได้สังเกตมาก่อนเลยรู้แต่ว่าชื่อเหมือนกันชื่อคล้ายกันเท่านั้นเองอย่าบอกนะว่าศรีวันตามเราเข้าไป แล้วก็กลับออกมาไม่ได้แล้วแต่งงานกับพฤกษ์กลายมาเป็นต้นตระกูลของผม ไม่อยากจะเชื่อเลย บัวสวรรค์เองก็ตกใจแต่ก็ดีใจที่พฤกษ์ไม่ได้อยู่อย่างเดียวดายตามข่าวที่เธอกับผักหวานช่วยกันเช็ค ซึ่งผักหวานเองก็โทรศัพท์เข้ามาพอดี แก ฉันมีข่าวจะอัปเดตนะบัว มีอะไรเหรอข่าวอะไร ก็เรื่องคุณพฤกษ์ที่แกให้ฉันหานะสิอยู่ๆประวัติในวิกิพีเดียก็เปลี่ยนฉันงงมากเลยแกวันนั้นน่ะฉันอ่านเขาบอกว่าคุณพฤกษ์เนี่ยตามหาคนรักที่หายตัวไปแล้วอยู่ๆประวัติก็เปลี่ยนบอกว่าเขาแต่งงานมีครอบครัวงงไปหมดแล้วเนี่ย อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว เข้าใจได้ยังไงฉันเพิ่งบอกแกก็อ่านเหมือนกันเหรอ เออฉันก็อ่านบทเดียวกับที่แกอ่านนั่นแหละ ขอบใจนะที่ส่งข่าววันนี้ฉันมีความสุขมากมาก สุขอะไรของแกตกลงเลือกได้แล้วเหรอยะว่าจะเลือกใครน่ะ ฉันโทรหาแกได้ก็แปลว่าฉันไม่ได้อยู่ในโลกอดีตแล้วนะสิ อ๋อจริงด้วยแฮะแสดงว่าแกเลือกประกรณ์ใช่ไหมล่ะฉันจะได้เตรียมชุดเพื่อนเจ้าสาว บ้าไม่ต้องไปเตรียมใครจะแต่งเร็วๆนี้กันล่ะอีกนาน หญิงสาวหัวเราะขึ้นแค่ได้ยินว่าพฤกษ์ก็มีความสุขอยู่ในโลกอดีตเธอก็ดีใจมากแล้ว ย้อนไปเมื่อ100 กว่าปีก่อนพุทธศักราช 2563 ศรีวันมาอยู่กับพฤกษ์ต่างคนต่างอกหักแล้วก็กินเหล้าเมาไม้ด้วยกันทั้งคู่ แล้วทั้งคู่ก็เผลอมีอะไรกันศรีวันเกิดท้องขึ้นมาแรกๆพฤกษ์จำใจต้องอยู่กับเธอ จดทะเบียนสมรสเงียบๆแล้วไม่ได้บอกใครแต่อยู่กันไปอยู่กันมามีโซ่ทองคล้องใจก็กลับรักและก็ผูกพันกัน ลูกเราน่ารักไหมคะพฤกษ์ น่ารักสิ หน้าเหมือนผมเลยนะ ผมจะตั้งชื่อเขาว่าเจ้าเพชร ดีค่ะ ลูกเพชร น่ารักจริงๆ <laughs> ขอบคุณนะคะคุณพฤกษ์ที่ไม่ทิ้งฉัน เพราะฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง ถ้าไม่มีคุณ คุณเป็นเมียผมนี่ ผมจะทิ้งได้ยังไง แต่ครอบครัวคุณทางโน้นล่ะ เขาจะว่ายังไง ไม่มีใครสนใจฉันหรอกค่ะ พ่อแม่ฉันหย่าร้างกันตั้งแต่ฉันยังเด็ก เขามีครอบครัวใหม่กันหมด ฉันอยู่คนเดียวมาตั้งแต่จบมัธยม งั้นก็โล่งอกไปที สัญญานะคะว่าเราจะไม่หย่ากัน ให้ลูกหลานของเรามีปัญหาเหมือนที่ฉันมี แน่นอนที่รัก เราจะไม่มีวันหย่ากัน พฤกษ์โอบกอดภรรยาที่ได้มาอย่างไม่ตั้งใจด้วยความรัก หลังจากนั้น1 ปี ปกรณ์กับบัวสวรรค์ก็แต่งงานกัน ทั้งคู่มาฮันนีมูนกันที่ประเทศญี่ปุ่น แช่ออนเซ็นเป็นที่อิจฉาของใครต่อใคร ไม่อยากเชื่อเลยนะคะ ว่าการย้อนเวลาจะมีจริงๆ นี่ถ้าย้อนเวลาไปได้ไกลกว่านี้ อย่างเช่นสมัยอยุธยาจะเป็นยังไงนะ โอ้ยไม่เอาละคุณ ผมขี้เกียจไปตาม แหม ถ้ารักกันจริงก็ต้องตามกันทุกภพทุกชาติสิคะ แต่ว่าฉันก็คงเข็ดขยาดไม่กล้าซื้อกระจกโบราณไปอีกนานเลยค่ะ นั่นน่ะสินะ นี่ผมยังแปลกใจไม่หายเลย 4 วัน เพื่อนสนิทกลายมาเป็นคุณย่าทวด ใครจะไปทันคิด ฉันก็เหมือนกันค่ะ ไม่แน่นะคะ ทวดของคุณอาจจะกลับชาติมาเกิดเป็นคุณก็ได้ ก็อาจจะใช่นะ คุณเองก็บอกว่ารู้สึกว่าผมกับเขาเหมือนคนเดียวกัน แต่ถ้าคุณทวดเกิดเป็นผม แล้วทวดสีวันล่ะ ไม่รู้สิ อาจจะเป็นฉันก็ได้มั้ง เรื่องราวมันลึกลับซับซ้อน ขี้เกียจคิด รู้แต่ว่าฉันต้องทำบุญ ทำความดีให้มากๆ ชาติหน้าจะได้เกิดมาในที่ดีๆ เจอคนดีๆอย่างคุณไง ปากหวานจริงนะ ไม่แค่ปากนะคะ อย่างอื่นก็หวาน งั้นผมว่าเราออกจากออนเซ็นที่นี่ไปกินอะไรหวานๆกัน2 คนดีกว่า บ้า มิเอา หญิงสาวหัวเราะเสียงใส มีความสุข ทางด้านผักหวานยังคงโสดสนิทแม้ว่าเพื่อนจะแต่งงานไปแล้วเป็นปี หญิงสาวเก็บเงินไปเที่ยวรอบโลกเพื่อตามหารักแท้ต่อไป เธอเดินตามหน้าร้านขายของเก่า แล้วอดคิดถึงบัวสวรรค์ไม่ได้ ยายบัวก็ชอบมาเดินซื้อของเก่าๆแบบนี้แหละ แหม อยากเจอกระจกวิเศษแบบนั้นบ้างจัง จะได้มีคู่กับเขาบ้าง กระจกไหมครับ กระจกบานสุดท้ายแล้วครับ กระจกเหรอคะ เป็นกระจกโบราณหรือเปล่า โบราณสิครับ 3,000 ปีที่แล้วเก่ามาก แต่ไม่มีใครสู้ราคาไหว เท่าไหร่คะ 200,000 ฮะ 200,000 โอ๊ยฉันจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อ ผักหวานหน้ายุ่ง ที่เพื่อนเธอซื้อกระจกได้ใบละ 3,000 พอตาเธอก็ใบละตั้ง 200,000 ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนกัน จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนอวสานของเรื่องย้อนเวลาหาไฝดำค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วรอติดตามชมเรื่องหน้านะคะ เรื่องหน้าตอนนี้พี่ตั๊กก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาเรื่องอะไรดีนะคะ ระหว่างเรื่อง เจ้าสาวมีหางกับเรื่อง อีดำตับเป็ดค่ะ มี2เรื่องให้เลือกนะคะ ชอบเรื่องไหนคอมเมนต์เลยจ้า